สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชมแม่วัวนะคะที่ใกล้คลอด ตอนนี้นะคะเลยกำหนดแล้ว ปกติเธอจะคลอดวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมแล้วผ่านมาแล้ว ห้า วัน ดูสิคะ เธอก็ยังไม่พร้อมนะคะ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าเธอจะพร้อม เพราะว่าดูลักษณะแล้วนะคะ ทั้งเต้านมก็ยังไม่ตึงเต็มที่ หางก็ยังไม่โก่งนะคะ อันนั้นก็ลูกสาวของเธอนะคะ ลูกสาวของเธอก็หนึ่งขวบแล้วตอนนี้ อีกไม่กี่เดือนเธอก็จะได้ผสมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า เมื่อไหร่วันไหนเธอจะคลอดลูกนะคะ นี่คือวัวอายุห้าปีนะคะ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวก็คือตัวนั้น ก็ยังไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะคะ ยังกินหญ้าได้สบายเลยอันนี้ก็มีผู้รู้นะคะบอกมาว่าหน้าสิบหลังสิบนะคะ ก็คือก่อนกำหนดสิบวัน แล้วก็หลังกำหนดคลอดสิบวัน อันนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ถ้ายังไม่คลอดตรงตามวันที่กำหนดคลอดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน หน้าตาเธอก็เหมือนแม่เลยนะคะ ประมาณนี้ ค่อนข้างซนนะคะ นี่ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ ที่เป็นวันเลยวันคลอดของเธอนะคะ คุณมะมะคาวค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วที่คุณแม่วัวเลยกำหนดคลอดนะคะ วันนี้มีอาการแปลกๆก็คือไม่กินหญ้า ไม่ค่อยกินหญ้า แล้วก็มีอาการร้องเหมือนจะร้อง ร้องหาเจ้าของ ร้องหาคุณป้าป๋าคุณแดดดีหรือเปล่านะคะ สังเกต แต่เต้านมก็ยังไม่ใหญ่นะคะ เต้านมนี้ก็ยังไม่โตไม่หน่วง ไม่ไม่ยานเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากกินโทรศัพท์แม่ เป็นค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะคะ ของการผ่านเลยกำหนดคลอดของคุณแม่วัวของดิฉันนะคะ สงสัยจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ ดูลักษณะเธอนะคะ จริงเหรอ นี่มันสิบเดือนแล้วนะ ดูสิคะ ไม่น่าจะใช่แล้วมั้งคะเนี่ย โอ้ย คุณหลอกดาว หลังจากวันที่สิบนะคะ ก็คือจะให้ทาง หมอ หมอวัวหรือปศุสัตว์นะคะ มาดูแลเรื่องวิตามิน เรื่องต้องบำรุงครรภ์กันใหม่ ต้องบำรุงร่างกายกันใหม่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัว มีเบบีในรอบต่อไป แสดงว่าปีนี้นะคะ เราเสียเวลาไปหนึ่งปีเต็มเลย นะคะ ก็ต้องรอดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไง หรือว่า คุณหลอกดาวเธอเป็นหมัน ดูลักษณะนะคะ ใครช่วยบอกหน่อยนะคะว่าวัวตัวนี้ อ้วนไหมอะคะ ดูสิคะ ลักษณะของวัวอ้วนไหมอะ อันนี้คือตอนเช้านะคะ เพิ่งเอาหญ้าให้กิน ยังไม่ได้กิน อะไรเลยนะคะ ดูด้านหน้า ก็ไม่เห็นจะอ้วนมากอะค่ะ ไม่รู้สึกไม่รู้สึกอ้วนนะคะ เอาเชือกพันเขา ดูนะคะ อ้วนไหมคะ ดูขาอะดูขา ดู ดูเง่าขา ดูนะคะ ดูท้าย อ้วนไหมคะแบบนี้ สาเหตุอะไรทำไมเธอถึงไม่มีลูก เศร้าใจ